สวัสดีค่ะมาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนมีนาคม 2567 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้าง จะมีคนเข้ามาปิ๊ง มีคนเข้ามาขายขนมจีบไหมนะคะ ขอดูพลังงานของคนโสดชาวธาตุดินก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Hermit 9เหรียญ Justice The Fool ก็ค่อนข้างที่จะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาชาวธาตุดินอาจจะไม่ค่อยได้สนใจใครหรือว่าคนที่เข้ามายังไม่โดนสเปคตรงไทยแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุดินไม่ค่อยมีเวลาด้วยค่ะในตรงนี้เนาะบางครั้งบางที เหมือนมีคนเข้ามาสนใจแต่ไม่มีเวลาค่ะก็ยังไม่ได้เปิดใจยังไม่ได้คิดจะชอบใครนะคะKing of Cup ค่ะ The Hanged Man Nine of Swords 8ดาบ The World และ Page of Pentacles อ่ะโอเคค่ะสำหรับพลังงานของคนโสดชาวธาตุดินเนาะที่ผ่านมานะคะตัวคุณเองค่อนข้างที่จะอาจจะมีสเปคสูงหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ จีบใครไม่เป็นหรือว่าไม่กล้าที่จะเปิดใจคุยกับใครอะค่ะมันก็เลยทำให้คุณยังโสดอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะคิดเรื่องการแต่งงานช้าคิดเรื่องการมีครอบครัวช้าค่ะนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัวคุณเองอาจจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องการทำงานสร้างครอบครัวสร้างฐานะนะคะเหมือนกับดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่พี่น้องเนาะในตรงนี้ค่ะมันก็เลยยังทำให้คุณยังไม่ได้คิดถึงเรื่องแฟนยังไม่ได้คิดถึงเรื่องคนรักอะค่ะแต่บอกเลยว่าในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะเขาจะเป็นคนเข้ามา ปิ๊งเข้ามา สนใจคุณเองค่ะแต่ในที่เนี้ยมันก็เป็นไปได้สูงเลยว่าชาวธาตุดินในหลายๆคนนะคะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจนะเพราะว่า ไม่ว่างเนาะไม่ว่างที่จะคุยไม่ว่างที่จะดิวด้วยอะค่ะในตรงนี้แล้วก็มีความกลัวความกังวลใจด้วยนะ กลัวว่าอะไรอะไรจะไม่เป็นอย่างที่คิดกลัวว่าที่จะเปิดใจไปแล้วกลัวจะผิดหวังกลัวจะเสียใจอะค่ะ แล้วในตรงนี้ค่ะชาวธาตุดินในหลายๆคนคนโสดนะอาจจะเคยผิดหวังอกหักเรื่องความรักมานะแล้วทำให้รู้สึกเข็ดรู้สึกไม่อยากที่จะมีใครในตอนนี้อยากเป็นอิสระอยากยังหวงแหนความโสดอยู่อะค่ะ ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครนะ เป็นไปได้สูงด้วยว่าคุณอาจจะได้พบกับคนรักที่เป็นเขาเรียกรักทางโซเชียลหรือว่าเป็นคนที่อยู่แดนไกลเป็นชาวต่างชาติค่ะเป็นไปได้สูงมากๆนะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่วุฒิภาวะ เขาอาจจะ มีนิสัยเด็กๆอะแต่มีความรับผิดชอบนะแล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งอะค่ะก็เหมือนกับถ้าได้เจอเขาก็รู้สึกปิ๊งแหละกับคนคนนี้แต่บางทีบางครั้งด้วย เวลาด้วยโอกาสก็อาจจะทำให้คุณทั้งคู่แค่คุยกันเนาะ โดยที่ว่าชาวธาตุดินเลือกที่จะยังหวงแหนความโสดและในหลายๆคนนะคะอาจจะยังปิดกั้นตัวเองอยู่เนื่องจากบาดแผลเก่าในอดีตนะ มาดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาเขาจะเป็นชาวธาตุใดราศีใดเอ่ย 5 เหรียญ 2 ถ้วย 10 เหรียญ Page of Cups นะคะ 5 ดาบ และ 6 เหรียญอ่ะมุ่งเน้นไปทางชาวธาตุดินด้วยกันนะคะ ที่เป็นชาวพฤษภ กันย์มังกรนะ แล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุน้ำเข้ามาบวกด้วยค่ะ มีนกรกฎพิจิก ต้องบอกเลยค่ะว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่อกหักผิดหวังเรื่องความรักมา มีประสบการณ์ด้านความรักมา เป็นคนที่เขาเรียกฐานะการงานมั่นคงค่ะ แล้วยิ่งตรงนี้ขึ้นมาตอกย้ำนะว่า คุณจะได้พบเจอกับคนที่ละอ่อนกว่าเด็กกว่า หรือว่าดูสดใสนะ คนคนนี้เข้ามาเติมเต็มค่ะ เขาเป็นคนถูกสเปคตรงไทยคุณนะ เขาจะเข้ามาขอโอกาสคุณ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่า เป็นอะไรที่พบเจอกันแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วก็อาจจะไม่ได้ทันตั้งใจที่จะคบด้วยนะ แต่ว่าอาจจะเผลอใจชอบเขาอะค่ะ ในตรงนี้เป็นไปได้สูงเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า คุณกับเขาจะได้คบกันแบบจริงจังไหมเอ่ย Nine of Pentacles ค่ะ 8 เหรียญค่ะ The Tower Mika ขยับไพ่นิดนึง King of Cups นะคะ 5 ไม้ Nine of Swords ก็มีการสานความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณกับเขาก็ช่วงแรกๆอาจจะต้องปรับทัศนคติปรับนิสัยกันหน่อยเนาะ มันเป็นอะไรที่อาจจะมีปัญหาอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่แต่ก็ถือว่ายังคงไปต่อความสัมพันธ์ได้อะค่ะ เพราะว่าตัวของKing of Cups ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ตามมาด้วย King of Swords ค่ะ ก็เหมือนมันเป็นการตัดสินใจเป็นการที่จะให้โอกาสตัวเองแล้วให้โอกาสกับเขานะ พิสูจน์ว่าคุณกับเขาจะไปด้วยกันได้มากน้อยแค่ไหนอะค่ะ ก็บอกเลยว่าในหลายๆคู่นะคะ สามารถที่จะประคับประคองฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้ แล้วก็เหมือน เขาเรียกอะไร เมื่อเริ่มดูแล take care กันมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ เหมือนกับว่าเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ไปต่อความสัมพันธ์ได้ดีนะ ในหลายๆคู่อะค่ะ ก็บอกเลยว่าอาจจะ มีปัญหามีประเด็นกันถึงขั้นที่ถ้าเขาเรียกปรับตัวเข้าหากันไม่ได้จริงๆ หรือว่านิสัยมันค้านกันมากจริงๆ ขัดกันมากจริงๆค่ะ ในตรงนี้ก็เหมือนมีการตัดสินใจที่จะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ Eight of Wands ค่ะ ไพ่ใบแรกเลย แล้วก็ The Hierophant ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะ ที่จะได้สานต่อความสัมพันธ์กันแบบจริงจังเนาะ The Hermit 6 ไม้ยิ่งเข้ามาตอกย้ำนะคะ ว่าเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์เนาะ เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เป็นคนใหม่ๆ ที่คุณจะได้เริ่มต้นค่ะ 4 ถ้วย The Fool 5ไม้ แต่ก็บอกเลยว่าชาวธาตุดินนะคะปิดกั้นตัวเองมากๆแล้วก็ยังไม่ค่อยอยากที่จะเปิดใจเพราะว่าถ้ายังไม่ชัวร์ยังไม่ใช่ก็เหมือนกับ กังวลใจอยู่อะค่ะในตรงนี้เนาะแต่สุดท้ายแล้วบอกเลยว่าด้วยพลังงานแล้วอะก็อดที่จะเปิดใจให้เขาไม่ได้อะค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคนคนนี้แล้วก็เป็นคนที่ตัวคุณเองอะค่ะเหมือนกับมันรู้สึกผูกพันอะมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณเหมือนเซนส์คุณบอกอะค่ะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่นะ7ดาบนะคะ The High Priestess แล้วก็ตามมาด้วย3เหรียญโอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนโสดชาวธาตุดินเนาะที่ได้พบได้เจอคนคนนี้ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ค่ะเขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกผูกพันแล้วก็ ด้วยพลังงานแล้วค่ะเขาจะเป็นคู่บุญคู่กรรมของคุณนะคนคนนี้ค่ะEight of Wands เป็นอะไรที่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ยิ่งขึ้นมาคู่กับ6ไม้อะค่ะได้เริ่มต้นแน่นอนเนาะ ในช่วงแรกๆความสัมพันธ์จะราบรื่นค่ะแต่พอเหมือนพอคุยไปคบไปแล้วอะมันจะมีเหมือนเรื่องทัศนคติมุมมองเรื่องนิสัยในบางข้อบางอย่างค่ะที่ต้องปรับกันเนาะ มันก็เป็นเรื่องของการ มีเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นด้วยแล้วก็มีเรื่องของ เหมือนความคาดหวังอะค่ะแล้วก็ความรู้สึกที่มันอึมครึมไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ด้วยนะเหมือนกับอย่างที่ Mika บอกนะเขาเป็นคนมีเสน่ห์แล้วบางครั้งบางทีแล้วตัวคุณกับเขาห่างกันหรือไม่ค่อยได้เจอกันในตรงนี้จะทำให้เกิดความหวาดระแวงขึ้นได้ในความสัมพันธ์ค่ะ แต่ด้วยพลังงานแล้วบอกเลยว่าคู่ของคุณถ้าได้คบกันแล้วอ่ะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันเหมือนกับ มองไปถึงการสร้างครอบครัวร่วมกันเลยแหละก็บอกเลยค่ะว่าในช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหามีประเด็นกันแต่ถามว่าชาวธาตุดินถอดใจไหม ไม่ถอดใจค่ะยังคงที่จะสานต่อความสัมพันธ์นะแล้วเหมือนกับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าค่ะขอให้แค่เวลาเนี้ยมีกันและกันมีเขาคนนี้อยู่ข้างๆกายอ่ะคุณก็พร้อมที่จะเดินหน้าฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้อะค่ะ คือจะยอมรับผลของ ความรักครั้งเนี้ยเหมือนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะในระหว่างทางคุณยอมรับมันได้คุณปรับตัวได้ แล้วก็มองไปถึงการสร้างครอบครัวร่วมกันนะชาวธาตุดินก็คาดหวังอะค่ะว่าเขาคนนี้แหละจะเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับชาวธาตุดินนะคะโอเคค่ะสำหรับคนโสดชาวธาตุดินนะคะราศีพฤษภกันมังกรนะก็บอกเลยค่ะว่า ในหลายๆคนมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนถูกใจและมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยว่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังนะคะ ในหลายๆคนเลือกที่จะเป็นโสดอยู่ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนเป็นช่วงที่งานเข้างานเยอะแล้วก็เหมือนเคยอกหักเคยผิดหวังมาแล้วยังเข็ดยังขยาดอยู่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจอะค่ะนี่ก็เป็นไปได้สูงเช่นกันยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ชาวธาตุดินนะคะคนโสดได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะได้พบได้เจอคนที่ใช่นะคะแล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ